ย่างบูลงไปเลย แม่ย่างบูลงไปเลย <laughs> เฮ้ยเราสิลงไปล้างหน้ารถให้ผัวเลยพุ่น น้ำขี้ตมฟงสิเต็มหน้าพุ่น มามามาบ่ได้ขี่บุงกี้ไปก็ได้น่ะ เฮ้ย เริ่มเปิดหน้ามาแล้วเด้ เหม็น เราเห็นหุงอยู่ลูกพี่แล้วว่าพุ่นเต็มหน้าเลยขี้ตม เนี่ยเราว่าสิเอาน้ำมาล้างให้บ่ล้างแล้วว่า เดี๋ยวก็ฟงคือเก่า นั่งเพิ่นก็ขึ้นทั้งกองขี้ดินเด้อไทย อยู่ซ้ำขี้ซ้ำนั่งโดนแล้วเพิ่น ไปเฮ็ดไปลูกพี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ไปสุดหน้าก็สิกลับคืนไปพุ่นฟังพุ่น แต่ว่าเขาหดบ่เขาหดตายแต่ว่าหญ้าคือหญ้าคืองามบ่นี่น้ำโรงงาน น้ำมาจากโรงงานเด้ โรงงานบ้านเก่านั่นล่ะ ขุดอยู่ไสแต่อยู่ขอนแก่นคือเก่าล่ะพี่น้องบ่ต้องถามหาบ่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบว่าสิไส ฮะ เอามาให้แล้วก็บ่ล้างดอก บ่บอกอย่างไง เขาต้องอยู่สูงก็มันจังบ่เหม็น เข้าใกล้บ่ได้มันเหม็น ผ่านการกรองอย่างดีเนาะมีการกรองจากหญ้าเศษหญ้าเท่านี้ก็เป็นการกรองได้เด้นี่ กรองจากนี้แล้วเราก็ไหลลงป่าผือก็ไปกรองหากผือ เอาหากผือกรองแล้วมาลงสาแล้วก็ผ่านกระติกกรองทั้งหมดกระติกแดงๆ4หน่วยพุ่น แล้วก็สูบเข้าไป สูบเข้าโรงงานเนาะพี่ เอาไปกรองขี้หินอีกเทื่อนึง ไปจำหน่ายบัดนี้ เปิดออกมาแซ่บเสย
เว้า
<laughs> เนาะ คือว่าเนาะ
แต่ว่ามันก็เครื่องกรองเขามันดีเว้ย
เครื่องกรองเขามันยี่ห้อเนาะของดีเนาะของมาจากจีนพุ่นธรรมดาบ่
ก็เลย
มันก็เลยใสบ่
บ่มีกลิ่นบ่มีหยัง
เว้ยมันก็บำบัดไปนำเนาะมันก็มีบ่อบำบัดเด้ก็บ่อบำบัด 3-4 บ่อพุ่นเนาะ
เขาอัน ไก่เจ็ดตัวเนาะ
นี่แหละเขาเรียกบ่อบำบัด เอาได้ลูกพี่ เฮ็ดงืองักเฮ็ดแนวใด ยืนโดนบ่ได้เด่น ยืนโดนบ่ได้เด่นลูกพี่
ลม
เออยืนโดนบ่ได้เด่น เออ ดากเตี้ยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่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 ไปลูกพี่หนีแม่ หนีลูกพี่หนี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  เอา
ก็จะลมมา ที่พ่อแล้วว่ามาหม่องทั้งนี้ลมเลย
แม่นลูกพี่มันเป็นป่าปือเด้ทั้งนี้มานี่มันแม่นบ่ลูกพี่ ว่าใครอยู่ไหวตัวท่านเออบ่ได้กินกูดอกแล้วว่า <laughs> บ่ได้กินกูดอกซ้ำนี่แล้วว่า
ว่าจะยุบลงก็รู้แล้วเนาะ
เออ ยกมือไว้หน้าเรื่องโอ้ยบ่อยู่แล้วแล้วว่าบ่ได้กินกูดอกแล้วว่า พุ่นมีหม่องป่าปือเอายอดน่ะแม่นลมแท้น่ะหม่องเป็นป่าปือน่ะ มันสิเป็นบวกบ่นี่ป่าปือนี่บ่นึง
มันต้องเก็บไว้เป็นเพื่อ
แม่น เป็นหม่องป่าปือคล้ายๆคือหม่องใดป่าปือน่ะหม่องมันลมกันคือหญ้าหวายจังซี่แก่นแข็ง
แล้วก็ จกเป็นไว้เนาะจกให้น้ำมันออกเนาะ
โอ้ยเอาหน้าไปตรงบ่ได้เนาะ คือสิเต็มหน้าบึบบ่นึงว่า
โอ้ย
รูปหูดใส่กันบัดนี้ ไปลองเฮ็ดให้เบิ่งดูเด้อเฒ่าแก่ไปเฒ่าแก่ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ นั่นน่ะเฮ็ดคือยังอยู่กระจกหน้ารถจน บ่ต้องมาส่องแนมดอกลูกพี่
ซองเบิ่งว่าลมเนาะ
เหยียบแม่มันนั่น คิดนั่นน่ะใส่กันเบิดนั่นน่ะเหยียบหญ้าน่ะใส่กันเบิดน่ะ ยองมุนถึงกันปุ้ยไปหั่น เหยียบไว้ตัวบ่ทัน แต่ว่าป่าปือนี่คันซ่าคันเงินถึงนี่จกได้เด้บ่ได้ย้านได้ลูกพี่เรานำให้เป็นสาคือกันล่ะ ขอแต่ได้ราคา ตั้งแต่น้องโพดแห้งคักก็นี่เราจก
ไม่ขี้แผ่นเหล็ก
อันนี้
แผ่นเหล็กคุณ
ไปพ้อลูกพี่แล้วใช้พ้อลูกพี่อยู่หนองโพดเด้ ฮะ ยินบ่
จ้า
ไปพ้อลูกพี่อยู่ไสก่อ
มันป่า
ไปเล่นหนองโพดเด้
เดี๋ยวเขาไป ไปเฮ็ดงาน
เราเคยจกสายจะขึ้นไปพ้อกับเจ้า
เราไป
ฮะ เราไปหาหยังลูกพี่เราไปหา
แล้วก็เลิกงานแล้วเราก็ไปหาเล่น หาเล่นสาว
คือยังเป็นหาจกขี้ตมขี้เต็มคือไปพ้อกันกับสาวโรงงานซั่นเด้ ซ้อมเฒ่าแก่เด้เฒ่าแก่นั่งอยู่นี่ <laughs> นี่สิสอบประวัติเราจักมื้อดอกไปพ้อกับพี่เลย สอบลูกพี่บ่ได้ลูกพี่เราเว้าหลายโพด เราเว้าลวง หน้าใหญ่แล้วเว้าลวง
ว่าแม่นแล้วก่อน
แล้วก็สิคุยไปอีกแล้วก็สิท่วมหมู่ไปอีกนะ ใครแน่ดอกบัดเนี่ยผมจะเอาหญ้าไปห้องตีนบัดนี้จะจื้อ <laughs> เอาหญ้าขึ้นไปห้องไว้ เพราะว่าทั้งบวกกับล้มเมื่อได้หมองเราเสียบเมื่อกี้นี่เครื่องบุงกี้พุ่น เริ่มฮ้อนเริ่มลงแล้วลูกพี่
เลขท้ายสามตัวนะ
เดี๋ยวตัวใดล่ะ ใครเนี่ยดอกเขาถือเลขออก
เลข20 บาท
เลขออก58
58ซื้อ57แต่ฟ้ามันออก57แต่เลยซื้อขึ้นไว้แต้มหนึ่ง
เป็นแล้วรอบมึงเสร็จแล้ว
20 บาท
ทั้งข้างก็คือกัน
เอ้ยออกอีหลี58ได้ค่าเลข
ได้ค่านั่นขึ้นแล้วติ <laughs> ผู้20 บาทก็ฟ้อนมีผัวแล้วว่า <laughs> เอา
เอาไฟซื้อนี่แหละ
ใครก็บ่ถือได้หัวหน้า
ข่อยลงทุนหลายแล้วแหม่ แม่ว่าข่อยอีกแล้ว เอา
<laughs> หักค่าซื้อแล้วฮอดบ่เหลือฮอดค่าเลขที่ว่า
ข่อยจะถือเลขสามตัวเจ้าบ่ฮู้จักติ
บ่จุบ่ทุนติ ออกไป3ตัว
มันออก
นี่คือออก58คือว่าวางซั่น รถไถอิหยังก็ยันมา75น่ะ
75แต่ว่าข่อยซื้อแล้วข่อยฝันว่ามันออกอีหลีตอนนี้ข่อยเลยซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง
ไว้จอดโดนเรื่องเพมันจมลงข้างหลังอัน
กอง คันมันออก 75 ยังสิได้หลาย
มันจมลงแล้วมันจมลงแล้ว
ก็ยังมาซื้อกันเนาะ
จมลงอีหลีเด้บ่เว้าเล่นเด้นะ
จมลงแล้วจมลงแล้ว
รอหลัง รอข้างหลัง ไปไปลูกพี่ไปไปไป
ถึง <laughs> ว่ากับพ่อ
หนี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 ลูกพี่หนีหนีหนีลงข้างแล้วนี่เลยข้างขวาลงแล้ว
พูดไป
หนีหนีลูกพี่หนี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 
ถือ20 บาทกับพ่อ
ถึง20 บาทกับฟอนแล้วว่าดี
เอ้านี่แหละความสุขของคนเดี๋ยวนี้
ความสูงคนเรียกได้ซ้ำนี่ก็ดีใจไปไปน้ำลูกพี่ไป
ไปเลยเจ้าไปเลย
เขาดีใจเขาได้ถือเลขแล้วที
เออ
เออ
สร้างว่าออก75ให้ข่อยเนาะ
75ก็จะถือ20 บาทคือเก่าละ
ว่าข่อยได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
ตามลูกพี่ไปเรา มารอลุ้นแล้วสิลงบวกได้ให้เบิ่ง ไปนั่งอยู่ทั้งกองขี้ดินพี่เด้พี่ กองขี้ดินของขวยสาเก่า เอ้ยสาเก่า ขวยสานี่แต่ลูกพี่ต้องเอาดินออกได้ซุ่มมื้อนี้ เพราะดินนี่นี่ห่วยหลายรถเติบอยู่ เออบ่ดีแก้นี่ลูกพี่ มันสิมีลมอยู่หม่องนึงนั่นก็อยู่นี่ เป็นบวกเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่อันตรายเด้อันตรายเด้ นะ แต่ว่าต้องไหวตัวให้ท่านเด้ไหวตัวบ่ท่าน เกมได้ง่ายเด้ อาณาเขตฮอดไสติ ฮอดนี่เด้ ฮอดมันมีคันแทอยู่เด้ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่าๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งสุดหลักเขต มันเป็นคันแทอยู่ เนี่ย สุดหม่องตีนป่าปืนนี่ นี่ สุดนี่ ยาวพุ่น อู้ มาทางนี้บ่ไหวลูกพี่ มาทางนี้ มาทางนี้ไม่ไหว ลมมันมาทางนี้ อยู่ไม่ได้ มันเหม็น เราต้องไปอยู่เหนือลม เราต้องอยู่เหนือลม เข้าไปใกล้ลูกพี่ไม่ได้หรอก ดินแบบนี้ไม่เข้าใกล้หรอก ซึ่งนี่ลูกพี่แล้วบ่ออกเลย รอฝังอย่างเดียว 90 เออ ออกแต่ทะเบียนรถข่อยแท้ ทะเบียนรถเขา 90 เด้นั่น เลขนี่มันไม่หนีไกลค่อยว่าเลขนี่ เออ ไป จะแทนลูกพี่ มันไม่ใช่หอมๆ เด้ เหม็นๆ เด้ในน้ำนะ โอ้ เอาละ เอาละ เราเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีช็อตเด็ดๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ ลูกพี่แล้วสิ บอกลูกพี่แล้วเฮ็ดจมให้เบิ่งอยู่ นี่มาเว้าเด้อ เราว่าเด้ แม่นบ่ รถแมคโครจมนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกเด้ แต่ว่าก็เริ่มลงเลยนะ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ลูกพี่ถอย ถอย ลูกพี่ ลูกพี่ถอย ถอย ถอย ลูกพี่ถอย นี่แม่ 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 นี่ นี่แม่นี่แม่ เออ เออ เอา เอาพี่เอา มาแม่มาแม่โอ้ลงทั้งสองล้อเลยโอ้ โอ้ โอ้ขึ้นไปแน่นั่นวะ เอาดินตัวนี้ไปยัดปุ่นพี่ เฮ้ยกินกูดอกแล้ววะ โอ้เกือบอยู่ไปสองหลุมเลย ทีนี้บ่ลูกพี่ เอ้ยหลุมน่ะเห็นปะ เกือบโดน เดี๋ยวเบิ่งก่อนละว่า มันลงแล้วมันลงอีกข้างๆนั่นน่ะ ดีนะที่มีดินกองนี้ สำรองไว้ ดินชุดนี้อัดเข้าไปนี่เนียนตึ๊บนี่ ยัดดินเข้าไปลูกพี่ แล้วก็ต้องถอยให้ลูกพี่เราขี้ดินกัน เอาไว้คลิปหน้าชมกันใหม่นะพี่น้องเด้อ ลูกพี่จะขึ้นออกจากหลุมกำลังตะเกียกตะกายหาทางไปอยู่แต่ยังไม่หนักเท่าไหร่หรอก เอา เออ เออ โอ้ขึ้นมาลูกพี่ขึ้นมา มาลูกพี่ขึ้นมา เออ มาลูกพี่มา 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 โอ้ดากคือยัง มันสูงพอเลยลูกพี่ เออ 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 มันจะค่ายดีเลยลูกพี่เออ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ็ดเล่นได้ลูกพี่ บ่ไปปูลูกพี่ เอาดินนี่ปูไปเลย เออ เดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้านะเพื่อนเด้อไปไม่ได้จริงๆยาวได้คลิปนี้นะ10 กว่านาทีแล้ว